กล่องสวัสดีครับวันนี้จะมาแกะกล่องนะครับผมฮะ เป็นกล้องวงจรปิด เอ่อ นะครับผมรุ่น ของ Tapo นะฮะ ที พี Link Tapo C อะไรนะ ห้าหกศูนย์ ดับเบิลยู เอส นะครับผม ผมสั่งจากร้านนี้มาก็ ถูกร้านนี้ถูกนะครับผม แต่ว่าไม่รู้ของจริงของปลอมแต่ก็คิดว่าน่าจะ ของจริงมั้งนะฮะ สั่งมาถูกกว่าร้านอื่นนะครับ ดูครับตรงรุ่นไหม Tapo C ห้าหกศูนย์ ดับเบิลยู เอส ซี ห้าหกศูนย์ ดับเบิลยู เอส ตรงนี้ครับผม memory ให้มา เท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะแกะกล่องนะครับผม สภาพกล่องก็อย่างนี้นะฮะปกติ มียับมียับนิดหน่อย ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ ด้านล่าง ด้านบน นะฮะเดี๋ยวจะแกะเลย อืมจะแกะยังไง ผมดูเหลี่ยมก่อนนะครับ เหลี่ยมเหมือนจะมาจากด้านข้างต้องแกะด้านข้างนะครับ น่าจะด้านด้านนี้ ที่ที่ถ่ายนี้ไม่ไม่ให้เห็นหน้าก็เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ปกปิดอะไรนะครับผม แต่ต้องการให้เห็นของชัดๆ แค่นั้นเองนะ โอเคครับ เจอตรงงอยแล้ว อันนี้คือสายไฟ ทำไมหลุดออกมา คืออะไร แพ็กเกจไม่ดีหรอ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ว้า แล้ววันตีมีอักษรเบลด้วยนะครับผม นี่ มีอักษรเบลด้วยนะ ตัว ตัวเจาะรู ตัวกันน้ำ power Quick Start อะไรสักอย่างหนึ่ง ปลั๊กไฟ ปลั๊กอย่างนี้ดีกว่านะครับผม ผมว่าดี ทนกว่า ทนกว่า ยู เอส บี ยู เอส บี ใช้ในบ้านดีกว่า สายนี้ห้อยมาข้างนอกได้ไง จริงๆควรจะอยู่ข้างในนะครับผม สายนี่งอเลยมาเลยเนี่ย เนี่ยงอมาเลย ช่างมันแต่เราไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้แลนไม่ไม่ซีเรียส ใช้สายไฟ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กดูนะว่าไฟเข้าหรือเปล่า ก่อนเสียบปลั๊กผมจะให้ดูตัวก่อน โอเค แล้วก็มีน็อตนะครับผม น็อตตัวนี้ไม่ไม่ไม่เป็นเหล็กนะฮะ ไม่ติดแม่เหล็ก แม่เหล็กดูดไม่เข้านะครับผม เพราะว่าน่าจะกันสนิม ใช้ภายนอก ตัวเมาส์ปิดนะครับผม หมดแล้ว เอ๊ะ มีอีก มีอีกชุดหนึ่งอ่ะ โอ้ ให้มาสองตัวเหรอ อ๋อเปล่า ผมใส่เข้าไปเอง โอเค ไม่มีแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะติดปิดตรงนี้ก่อนนะครับ จะไม่ได้เราปิดยังไง ก็ปิดไปมั่วๆก่อนแล้วกัน มั่วๆ มียาง ไม่ไม่เหมือนไม่ อันนี้ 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 อันนี้เขียว อันนี้ยางตรงไฟนะฮะ สายไฟ แหวน แหวนยางที่ไฟ อันนี้แหวนยางที่แลน อันนี้ตัวปิดปิดแลนกันน้ำไม่ใช่ไม่อาจไม่ใช่ตัวกันน้ำตัวต่อแลนด้วยแล้วก็กันน้ำด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้กันน้ำกันอะไรสำหรับปิดแลน ฝาปิด ตัวปิดรู รูของตัวนี้แหละ นะฮะ ใช่หรือเปล่า ใช่เนาะ ตัวนี้น่าจะน่าจะแหกได้นะแหกได้ ไอ้นี่แหกได้นี่ แกะได้ แหกได้นะครับตัวนี้แหกได้ เสร็จแล้วแหกแหกแล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไป ใส่ไปแล้วเอาไว้กัน ถ้าไม่ ถ้าไม่แหกตัวนี้ก็คือใส่ก็ซื้อใส่สายแลนแต่ถ้าเราไม่ใส่สายแลนแล้วก็ตัวนี้ปิดเอาไว้นะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ยางไว้ ใส่ยางไว้ตรงนี้เลยตรงตัวต้นเลย น่าจะน่าจะนี้อันนี้นะ ผมคิดว่านะ ผมควรจะต้องใส่ข้างบนก่อนหรือเปล่า อันนี้เทคนิคการทำให้ให้นะครับผมแล้วแต่แล้วแต่คนนะครับผม บางคนก็ใช้เทคนิคบางคนก็ พูดจากข้างหน้าไปข้างหลังแล้วแต่นะครับผมให้มันติดได้หมดก็พอนี่ปุ๊บ ผมเรียบร้อยแล้วติดเรียบร้อย ยางเข้าไปแล้ว โอเคเสร็จแล้วก็ปิดฝา อืม เอ๊ะ อันนี้ต้องใส่ไว้ข้างใน ใส่ไว้ข้างในก็ ใส่อย่างนี้หรือเปล่า อ๋ออย่างนี้เหรอ โอเค อันนี้คือแลนนะครับผมปิดไว้ ถ้าต่อแลนแล้วก็ใช้ตัวนี้ต่อจะได้กันน้ำนะครับผม ปิดง่ายๆแล้วตัวนี้ก็ใส่ตรงนี้ไว้แล้วก็ปิดตรงนี้ นะฮะ ไม่รู้ต้องใส่แค่ไหน เรียบร้อยแล้ว ครับผม ปิดตัวตัวน้ำเข้าไม่ให้แลนเข้านะครับผม เดี๋ยวเราจะใช้ Wi-Fi แทน เนี่ยทั้งซองฮะใช้หมดเลยนะครับผม แล้วเวลาใช้เดี๋ยวเราก็มัดรวมกันไป จะได้ไม่ไม่แตกกระจาย นะฮะ โอเค ปลั๊กไฟก็ไม่มีอะไรก็คือปลั๊กนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเอาตัวยางนี้ใส่ไปในปลั๊กนะครับผมยาง ใส่ที่แจ็ค แจ็คหรือปลั๊ก แล้วแต่จะเรียก โอเค ต้องใส่ตรงนี้ เนี่ย เสียบอย่างนี้ ชุบ เดี๋ยวต้องมียาง ต้องมียางนะฮะ อันหนึ่งกันไว้ กันน้ำ หลักๆคือกันน้ำอะครับผม เพราะว่าเราต้องใช้กับภายนอก ผมเอาตัวที่อยู่ใน ในบ้านไปใช้ข้างนอกบ้านดู ผม แล้วฝนมันตก แต่มันไม่โดนนะ มันอยู่ใต้หลังคา แต่ผมว่าความชื้นมันจะเข้าแล้วอีกหน่อยจะพังอ่ะ เนี่ย นะครับผม ใส่ยางไว้แล้วนะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปเลย เสียบเข้าไปประมาณนี้ฮะ กันน้ำประมาณนี้ โอเค ต่อไปดูเครื่อง อืม ก็ดูอยู่ป่ะ เอ๊ะ มันต้องมีน็อตตรงนี้นะ อ๋อ น็อตอยู่นี่เหรอ โอเค มันมีน็อตมาให้ โอเค สาย สายนี้นะครับผม ออกได้หลายรูนะฮะ นี่คือข้างบนนะครับ ออกได้รู รูนี้ออกได้นะครับผม รูนี้ก็ออกได้นะครับ แล้วก็รูล่างก็ออกได้ครับ ออกได้สามรูนะฮะ ตามสะดวก เราจะออกรูไหนก็ได้นะครับผม ผมจะให้ออกรูนี้ รูนี้ นี่ มันจะออกมาด้านซ้าย เพราะผมจะติดด้านซ้าย ก็ดีนะครับผม มี flexible ดี ตรงนี้ก็โค้งนิดหนึ่ง น็อตมีให้นะครับผม น็อตล็อกตัวนี้สองข้างนะฮะ ซ้าย ขวานะครับผม ข้างล่างไม่มีนะฮะ ล็อก ล็อกไอ้ตัวนี้ มันจะมีน็อตอยู่อย่างนี้นะครับผม โอเค ส่วนเครื่องก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็มีไฟตามปกตินะครับผม มีไฟมีตายี่ห้อนะครับผม แล้วก็มีลำโพงนะฮะ ไมโครโฟนไม่รู้อยู่ไหน น่าจะอยู่ข้างใน ตัวขา ติดได้ทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านบนนะครับผม สองด้าน เดี๋ยวใส่ memory นะครับผม memory ผมก็ไม่ได้ อันนี้น่าจะได้ ห้าร้อยสิบสอง เมก เอ้ย จิกนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมเอา เอาแค่นี้พอ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นี้ก็อยู่ได้เกือบเดือนแล้วมั้ง ฮะ แค่นี้พอ แต่เคยใช้ หกสิบสี่ สามวันเองนะ หกสิบสี่ ได้ประมาณ สามวัน ถ้าสมมติบันทึกเยอะๆ หกสิบสี่ ได้แค่ สามวัน แล้วถ้า แต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ผมก็เลยคิดว่าเอาจัดเต็มไปเลย เอาเยอะๆไปเลยดีกว่า เอาเยอะๆไปเลยนะฮะ เพราะเราต้องใช้เยอะๆนะครับผม Memory ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ครับ ไอโมอะไร ไอโม ไม่รู้จักครับ ก็แกะเลยนะครับผม เพราะยังไงเดี๋ยวก็ต้อง เพราะมันออกจากโรงงานนะฮะ มันก็อย่างนั้นนะ สุดท้ายเราต้องแกะอยู่ดี เงาแวบ แล้วก็ดึงจากด้านตูด เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า โอเค ด้านตูดนะครับผม แกะ memory ใส่ ถ้ามันใส่ได้ก็คือใส่ได้นะครับผม ใส่ไม่ได้ก็คือเปลี่ยนด้านนะครับผม รู้สึกว่าจะใส่ได้ครับ แต่ไม่มั่นใจครับ ขอกลับด้านแป๊บหนึ่งโอเค เนี่ย ถ้าใส่ไม่ได้มันจะ มันจะกระ มองเห็นไหม ถ้าใส่ไม่ได้มันจะกระเดกกระเดก โอเค ไม่เห็นแสง โอเค สรุปคือใส่ด้านนี้แล้วกันมันจะมีสองจังหวะหนึ่งนะ กดทีหนึ่งล็อก กดทีหนึ่งเด้งนะครับผม ก็มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ นี่แล้วก็ปิดยางให้ดีครับผม ให้แน่นๆ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะไม่ได้ใช้มันแล้วครับ มันจะอยู่ที่สูงๆนะฮะ ก็ปิดให้ดีๆเลย ให้ทีเดียวให้ดีๆ ใจเย็นๆค่อยๆทำนะครับผม ถ้าใครไม่ใช้ memory นะครับผม ก็สามารถดูได้ ดูแบบ real time ดูแบบ ปัจจุบันอะดูได้แต่ไม่บันทึก หรือว่าถ้าใครอยาก บันทึกทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ มันจะมี cloud ให้ ใช้นะครับ ประมาณ สามสี่ เครื่อง ปีหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่ สองสามพันบาท อะไรเงี้ย หรือเปล่า พันกว่าบาท สองพันบาท ประมาณนี้นะ มีแบบเก็บได้ เจ็ด วัน เก็บได้ หนึ่ง เดือน ราคาก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ ตามโปรโมชั่นของเขา ถ้าใครใช้เครื่องเยอะคุ้มนะ เพราะ memory อันนึงก็ สามสี่ร้อยแล้วใช่ไหม แล้วนี่ถ้าแบบ ถ้าสิบ ถ้า ถ้า memory ถ้าเครื่อง ถ้าสิบ ถ้ามีกล้องสิบ สิบเครื่องอะ memory สามร้อยสิบอันก็ สามพันแล้วไง อย่างเงี้ย เอา เอา เอาเป็นปี เอาเป็นปีละ ละ สองสามพันดีกว่า แต่ก็ต้องเสียปีสองอีกเนาะ แต่ถ้าอันนี้คือเสียที่เดียวก็จบเลยไง แต่ว่า มันจะ มันจะดู มันจะเก็บบนคลาวด์ได้ แล้วเสร็จแล้วเวลากล้อง พังอะไรเงี้ย มันก็ยังมี มันก็ยังมีดู หรือไม่ memory พังเราก็ยังดูในคลาวด์ได้ไง ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอา เสียบปลั๊กดูนะครับผมว่าเป็นยังไง แล้วเราก็จะเซตค่า ตั้งไว้ เราต้องตั้งไว้อย่างนี้ก่อน เอ เอามาข้างล่างดีกว่า มันจะได้มีตัวช่วยยัน ไม่ได้ช่วยอะไร อืม ต้องหาอะไรมากั้นไว้ ไม่ได้ โอเค งั้นวางงี้มัน วางงี้แล้วกัน เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊ก ก็เดี๋ยวเสียบปลั๊กแล้วก็ตั้งค่านะครับผม ตอนเสียบปลั๊กมันก็จะขยับแค่นิดๆหน่อยๆแล้วฮะ แล้วผมก็ตั้งค่าเสร็จแล้วก็ จะปิดคลิปแล้ว เพราะว่าเราต้อง ต้อง จะต้องใช้โทรศัพท์ตั้งค่านะครับผม เดี๋ยวหาปลั๊กก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเสียบแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับผม เสียบปุ๊บไฟขึ้น มันอาจจะต้องรีบูตแป๊บหนึ่ง อ่า มีการหมุนแล้วครับ บิดขี้เกียจก่อนนะฮะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา บิดขี้เกียจ เพื่อให้รู้ว่าอยู่มุมไหนมุมไหนบ้างครับผม หมุนซ้ายหมุนขวาให้หามุมทั้งหมดครับผม หมุนขึ้นหมุนลง อ่า เราต้องเอาตัวนั้นออกก่อนนะครับผม ฟิล์ม ไม่งั้นเดี๋ยวฟิล์มเขาติดข้างใน หมุน หมุน ขึ้น
The S D card is not formatted. Please format it according to the app guidelines.
โอเคฮะ เขาบอกว่า Memory ยังไม่ format ฮะ ให้ format ก่อนนะครับผม ก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราก็เซตค่ากันนะครับผม ก็จบการแกะกล่องแต่เพียงเท่านี้ครับ